Exosome ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ มันไม่ใช่ exosome จริงๆนะคะ เอาอีกแล้วนะคะ เออ ตั้ง topic แปลกๆ อย่างนี้มาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวก็หาเรื่องอีก <laughs> อุ๊ย ไอที่ exosome ที่เขายิง ad มาหาเราเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ exosome จริงก็ได้นะหรือมันจะเป็นแบบ เออ เป็นวิญญาณหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ เพราะอะไรค่ะดรีมเนี่ยมีการใช้นะคะเจ้า exosome เนี่ยสองรูปแบบค่ะ เป็น freeze dry exosome นะคะ ก็คือเป็น exosome ที่ถูกผ่านค่ะกรรมวิธี การที่ทำเอารีดน้ำออกจากเซลล์นะคะ ที่เราเรียกว่าเป็น lyophilize ค่ะ ดึงน้ำออกทำไมอะหมอ เอาก็ดึงออกนะคะ เพื่อที่จะเก็บได้นานๆค่ะ เพื่อ prolong shelf life นะคะ ก็คือเป็นขั้นตอนการ preservative อะเออเหมือนอย่างเช่น เวลาที่เราอยากจะเออเอาเก็บไข่ไว้กินนานๆ แล้วก็เอาไปดองเค็มเป็นไข่เค็มไง ไข่เค็มก็จะมีอายุนานกว่าไข่ต้มธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าผลไม้ดองผลไม้แช่อิ่มนะคะเออสตรอเบอรี่อบแห้งหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ น้ำผลไม้ที่ถูกผ่านความร้อนสูงในการสกัดเป็นผงนะคะ เพื่อง่ายต่อการส่งไปยังประเทศต่างๆ แล้วก็เอามาคืนรูปแปรรูปไปเป็นน้ำผลไม้ใส่กล่องนะคะ แล้วก็ขายบน shelf ในห้างสรรพสินค้าให้เราเลือกในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยนะคะนี่นะคะนี่ก็คือเทคโนโลยีนะคะในการถนอมอาหารไงเก็บไว้ได้นาน prolong shelf life มันคือแนวคิดเดียวกันเลยค่ะ กับการที่เราเอานะคะ เจ้าเซลล์แล้วก็คัดแยกเจ้า exosome ออกมาค่ะมาดึงน้ำออกค่ะ มันคือส่วนหนึ่งอะที่เคยเป็นของสเต็มเซลล์นะคะ แต่ว่ามันถูกดีดออกไปค่ะ เป็นถุงนะคะ ซึ่งมันแยกตัวออกไปปั๊บอะค่ะ มันก็ไม่ได้ไปแต่ถุงที่เป็นเยื่อหุ้มเซลล์ที่เป็น lipid bilayer อย่างเดียวนะคะ ที่มีโปรตีนและก็ไขมันอย่างเดียวนะ แต่ว่ามันควักเอาเนื้อในที่อยู่ในเซลล์ค่ะ สารต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นสารพันธุกรรม mRNA miRNA มีพวก growth factor cell mediator cytokine อะไรต่างๆนานาควักออกไปด้วยค่ะ รวมถึงฮอร์โมนต่างๆด้วยนะคะ ควักออกไปกับมันค่ะ แล้วก็ส่งไปยังให้อีกเซลล์อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่อยู่อันไกลโพ้นหรืออยู่ข้างเคียงหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะอ่ะกินไปซะนะคะทำให้เขากระตุ้นให้เขาทำงานต่างๆนะคะ ดังนั้นนวัตกรรมแรกนะคะที่เข้ามามีบทบาทนะคะในเรื่องของ exosome เนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นในกลุ่มของ freeze dry ค่ะ ที่เรานำเข้ามาเนี่ยนะคะ คือ lyophilize นะคะ กระบวนการที่ไม่สดดีต่อในเรื่องของในเชิงพาณิชย์ค่ะ เพราะว่ามันเก็บได้นานไงสต็อกยาได้นานนะคะ แล้วก็ในแบบที่ 2 ค่ะก็คือ fresh frozen ก็คือเป็นสดอะไม่ได้ผ่านกระบวนการดึงน้ำองดึงน้ำออกอะไรคือสดๆค่ะ มันเป็นตัวที่ดรีมคาดหวังนะคะ ให้นัก biomedtech ไทยเนี่ยทำให้ได้ค่ะ พอทำได้แล้วปั๊บนะคะ ความผิดหวังแรกของดรีมเองเลยนะคะ ก็คืออะไร หมอ มันอยู่ได้ไม่เกินเดือนหนึ่ง แต่ถ้าจะให้ดีนะหมอต้องแบบใช้ภายใน 24 ชั่วโมงไม่ stable เลย คือมันไม่เสถียรน่ะ เออ มันถึงได้ทำยากไง มันจะสต็อกไม่ได้นะคะ ดังนั้นแนวคิดของ exosome ฝั่ง fresh เนี่ย มันก็เหมือนกับไอเดียที่เรานะคะ ใช้เซลล์ที่มีชีวิตเลยอะ่ะ มันก็ต้องรีบใช้ค่ะ ซึ่งนัก biomedtech ก็บอกว่าหมอมันแบบนั้นจริง ๆ คือมันพูดยากมากเลยนะ มันสลายง่ายคุณภาพมันไม่ดีอะ่ะ พอเอามาใช้ในการรักษานะมันก็ได้ผลลัพธ์ที่ไม่ดีไง เหมือนเราเอาวิญญาณ exosome มาใช้ไง มันก็เลยเป็นปัญหามากๆเลยนะคะดิมก็เลยมาอันไหนยังไง ยังไงมันเรื่องยังไงไหนเล่ามาสิน้องเขาก็ส่งมาเลยค่ะ เป็นงานวิจัยนะคะ ประมาณเกือบ10ฉบับด้วยกันค่ะ เออ จริง ๆ แล้วโลกของ exosome ที่มันแท้ true เนี่ยมันต้องเป็นยังไงค่ะ และที่เราใช้กันเป็นผงๆเนี่ยอุ้ยมันคืออะไร เราอยากได้อะไรจาก exosome นะคะ คือ exosome มันก็เป็นแค่ถุงอะที่มันเคยเป็นชิ้นส่วนส่วนหนึ่งนะคะ ของอวัยวะของสเต็มเซลล์เนี่ยแหละเออ แต่มันนะคะก็ถูกดีดออกแยกออกมาค่ะ กลายเป็นควักเอาพวกสิ่งที่อยู่ข้างในเซลล์นะคะ เอาออกมาด้วยนะคะหุ้มอยู่ในถุงเนี่ย แล้วก็ดีดไปยังส่งไปให้เซลล์ตัวอื่นเนี่ยใช้งานนะคะ ซึ่งเป็น cell mediator ดังนั้นแล้วมันก็เลยเกิดการสงสัยค่ะว่าอู้ exosome เนี่ยสิ่งที่เราอยากได้จากเขาก็คือว่าเราต้องการความเป็น natural carrier ของเขาค่ะ ก็คือตัวพาหะตัวนำพานะคะ content หรือว่าสารต่างๆ ที่อยู่ข้างในถุงของเขาเนี่ยแหละค่ะ เข้าใจนะคะว่าเราอะอยากได้สิ่งของที่อยู่ในถุงของ exosome ค่ะ เราไม่ได้อยากได้ถุง <laughs> เราอยากได้ของที่มันอยู่ข้างในเนี่ยนะคะได้ไปอ่านคำโฆษณานะคะของ exosome ที่เรานำเข้ามานะคะ แต่ละที่นะคะเขาก็พยายามจะโฆษณาดึงดูดเราในจุดที่ว่า โอ้โห มันดีอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ ดีทุกอย่างเลยค่ะ แต่ไม่เคยมีใครนะคะนำเสนอในเรื่องของ quality control ค่ะ ก็คือการควบคุมคุณภาพของ Product ของเขานะคะ ได้แต่โฆษณาถึงสรรพคุณ แต่ว่าไม่ได้บ่งบอกเลยค่ะว่าไอ้เจ้า exosome นะคะ ที่เขาทำมาเป็นแบบ freeze dry แบบนั้นค่ะ เมื่อเราเอามาใช้งานจริง ๆนะคะ คุณภาพที่ได้เนี่ย มันจะยังคงเป็น exosome จริง ๆ หรือไม่นะคะ เหมือนกับว่าเรากินผลไม้หมักดองอย่างเงี้ยค่ะ สมมติว่ากินฝรั่งดองเนี่ยนะคะ มันจะยังคงให้ความรู้สึกเหมือนว่ามันคือฝรั่งไหมอ่ะ เหมือนตอนเรากินสดๆน่ะ อะไรประมาณนั้นนะคะ เวลาที่เขานะคะทำใบ COA นะคะ ก็คือ Certificate of Analysis เนี่ยนะคะที่นัก Biotech จะส่งให้หมอดูก่อนค่ะว่าเออเนี่ยใน exosome ของเขาเนี่ยนะคะ มันมีโปรไฟล์ยังไงบ้างนะคะเออได้มาจากเซลล์ไหนมีความเข้มข้นเท่าไหร่นะคะ และในcontent ที่อยู่ข้างใน exosome มันมีโปรตีนตัวไหนอะไรยังไงบ้างมีฮอร์โมนไหมบอกมานะคะ และที่สำคัญก็คือเป็น surface marker ค่ะ ก็คือเป็นตัวโปรตีนนะคะ ที่มันเกาะอยู่บนผนังเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยนะคะ เยื่อหุ้ม exosome เนี่ยแหละค่ะ คือ เนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นตัวบ่งบอกค่ะว่าเป็นอัตลักษณ์ของ exosome นะคะ ถ้าเป็น exosome จริงจะต้องมีโปรตีนชนิดนี้นะคะ ซึ่งเขาก็จะโฟกัสกันอยู่ 3 ชนิดค่ะ คือ CD9 CD63 และ CD81 นะคะ ซึ่งอันนี้โอ้โหมันเป็นแบบความรู้ที่มันเป็นแบบเฉพาะทางด้าน biomedtech แล้วนะคะ คือคนไข้อาจจะไม่ต้องรู้ค่ะ แต่ว่าหมอเนี่ยถ้ารู้ได้ก็ดีนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่เราคัดกรองเลยค่ะว่าเออเนี่ย exosome ที่เรามาใช้นะคะ มันมีคุณภาพจริง ๆ หรือเปล่า แล้วมันเป็น exosome จริงๆไหมมันไม่ใช่วิญญาณ exosome นะเหมือนที่ดีมบอกว่ากินอาหารหมักดองนะคะ กินผลไม้ดองฝรั่งดองเนี่ยมันจะให้ความ feeling ที่มันเป็นฝรั่งสดๆยังเป็นคงเป็นฝรั่งอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะคะ ก็เหมือนกันค่ะว่าเราเอาfreeze dry exosome เอามาใช้นะคะ หรือว่า freeze exosome ของหมอดรีมเนี่ยมาใช้เนี่ยถ้าอยากให้มันได้รับการรักษาตามสรรพคุณที่โฆษณามานะคะ มันก็ต้องมีความเป็น exosome หลงเหลืออยู่อ่ะเออนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งของ fresh เนี่ยเขาก็จะมีการหาให้เรานะคะ detect ให้เราว่ายืนยันว่าเนี่ยสิ่งที่เขาเอามาให้เรามันคือ exosome จริง ๆ นะ เพราะมันมี surface marker ตรงนี้นะคะ แต่คือถ้าเป็นฝั่ง freeze dry เนี่ยดรีมยังไม่เคยเห็นนะคะใบ COA ที่เขาพูดถึงผลตรงนี้ค่ะ จะมีเกณฑ์แค่บอกว่าสรรพคุณว่าเขาทดลองในอาสาสมัครกระตุ้นคอลลาเจนได้เท่าไหร่นี่นี่นั่นนั่นแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นจุดที่หนึ่งค่ะที่เราจะต้องนิดนึงว่าเออไอที่เรามาใช้น่ะ มัน exosome จริงหรือเปล่าเพราะเขาไม่ได้บอกเรา เขาไม่ได้มาให้ดู นี่ไปเจอคำโฆษณาหนึ่งนะคะของ exosome ยี่ห้อหนึ่งค่ะ ซึ่ง Dream เองก็ต้องทำไมมันขัดแย้งกับสิ่งที่ฉันไปหาความรู้จากนัก biomedtech อะ <laughs> คือเขาโฆษณานะคะว่าของเขาเนี่ยเป็น freeze dry ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว freeze dry หรือว่า lyophilize ที่เราพูดกันเนี่ย มันจะดีกว่าแบบ fresh ค่ะ เพราะว่ามันเก็บได้นานกว่านะคะ เออ คุณภาพมันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งตรงเนี้ยมันไม่ถูกต้องเสมอไปนะคะ เพราะอะไร เดี๋ยวดรีมจะมายืนยันนะคะ ด้วยงานวิจัยนะคะที่ดรีมอ่านมานะคะ2ฉบับค่ะ อ่ะ รวบยอดให้ค่ะ